ตายแล้วสรุป What the fuck What the heck What is this ฮาโลวีนมาไวไปปะหนูพี่กลัวมาก
ผีหลอกเหรอ
เออ
อะไรอ่ะ
คือพี่กี้พี่กี้พี่พี่พี่ถ่ายอยู่แล้วมีเงา ข้างหน้า
I will get my drink on tonight. I'ma get it. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my my vibe.
เออ ฮามิดะ อะไร ได้ได้บิบิบ้า จะเป็นภูมิแพ้ แล้ววันนี้ฉันอยากถ่ายคลิป Oh my god ฮาโลวีนยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารลุคที่สามมาค่ะวันนี้ดิฉันจะแต่งตัวตามภาพยนตร์เลยตามหนังกับแม่มดที่ชื่อว่า Enchantress จาก Squad Squid อะไรนะ Square Game ไม่ใช่อันนั้นมัน Squid Game คนละเรื่อง Squad อะไรนะ Suicide Squad จากเรื่อง Suicide Squad ค่ะนั่นเองคณะดนตรีลุค Enchantress สกปรกและเลอะง่ายๆ feel เราอยู่แล้วผมยาวๆ ฟูๆเละๆเทะๆสดชื่นฉีดสเปรย์ตื่นละมานี่ขอยาแก้แพ้ทำอะไรเราไม่ได้ มาแล้วจะเลิกเล่นยัง จะเลิกเล่นยังโอ้ยหลังจากที่เราแต่งฮาโลวีนไปสองลุคแล้วนั้นก็รู้สึกว่าประสบความสำเร็จไลค์รูปเยอะมากแต่คลิปไม่มีคนดูเลยฮะไปอยู่ไหนหมดเอ้ยเอ้ยงงทำคลิปอยู่นะ รู้ปะเนี่ยพี่ตูนทำคลิปอยู่ค่ะฝากกระจายข่าวด้วยนะทุกคนแฮชแท็กพี่ตูนยังทำคลิป YouTube อยู่นะคะ
หรือเราไม่ต้องทำคลิปละเพราะว่าทำคลิปอะมึงจะบอกให้นะการทำคลิปหนึ่งคลิปเป็นอะไรที่เปลืองมากเปลืองค่าตัดคลิปหนึ่งละอ่ะเห็นไหมล่ะ
เปลืองอะไรอีกเปลืองค่าตัดคลิปอย่างเดียวถ้าเป็นรูปเราทำไมเราแค่ตัดหัวเราไปใส่ลุคได้เลยไงง่ายจบ ฉันพูดไปเรื่อยนะวันนี้ของจริงเมายาแก้แพ้คลิปแต่งเป็นแม่มดแฮชแท็กเมายาแก้แพ้อุ้ยลงมาแล้วอ่ะ ไม่รู้ตัวเลยลงรองพื้นแลบิวตี้ ไม่มีอะไรมากก็เจ็บสิวเนียนเวอร์แม่แต่รู้สึกว่าสีเข้มไปใช่ไหมเออแต่ตูชอบนะ คือมันบางแล้วมันก็เบาอ่ะสีก็ไม่ drop ด้วยสำหรับตูนะอีกอย่างคือมันก็ matte ด้วยหลายๆคนบอกไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็เราชอบฉันหาเรื่องไปปะเมื่อกี้ขอโทษนะ เลิศ เลิศ ช่างตัดงงยัง เสร็จแล้วนะ ไวปะเพราะว่า makeup มันคือดูโทรมๆแล้วก็คือโทรมจะแย่ตอนนี้ เมื่อไหร่จะเลิกติดเล่น ไม่ต้องทำคลิปแล้วไหมถ้าติดเล่นขนาดนี้เอาเหอะ ทาตาดำ ลงแป้งทาตาดำตูนเซ็ตหน้านะคะด้วย แป้งของ Happy Sunday นะคะ มิสเตอร์ Potato Head ออกเสียงว่าอะไรนะ M R S Miss Mister Missus Mers Mruduzu Mruduzu เรียกไม่ถูกของพี่ไอซ์ไอซ์พาร์ตี้ค่ะก็ดีนะเบาสบายผิวแล้วก็สีไม่เพี้ยนเป็นสีแบบปกติใช้ได้กับทุกสีผิวนะจ๊ะคิ้วไม่ต้องเขียนทาตาดำเลยจบจบวันนี้ดิฉันจะใช้สีจาก Kat Von D ค่ะ Palette Metal อันนี้นะคะสีก็จะเป็นสีแบบดำน้ำตาลไม่มีอะไรมากเริ่มค่ะ คุณผู้ชมอู้ สีมันตกมาตรงจมูกอะเราลืมแบบ baking ก่อน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่พูดไม่ฟังเลยนะไม่น่ารักนะคะ เด็กดื้อจะโดนอะไรนะ อมควาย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 ชอบมาก ดี ก็ทาไปเลยสิคะสีดำจบคลิปนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปหาหมอรู้สึกว่าสติไม่ค่อยดีของจริงละ ตูจะทาแบบไปแบบเนี่ยถึงคิ้วเลยนะ feel แล้วแล้วเธอ don't care Boston อยู่แล้ว care just my life แม่หนูขออนุญาต หนูไม่ไหวละ ทุเรศมากคลิปนี้ขอร้อง ง่ายๆสไตล์เราสรุป what the fuck what the heck what is this เมื่อกี้ตูนเห็นอะไรบางอย่างในกล้องอ่ะมันเป็นแบบเหมือนเงาอ่ะ โอ้ my god อยู่บ้านคนเดียวกลัวค่ะโทรหาเพื่อนก่อนฮาโลวีนมาไวไปปะแกไม่มีใครอยู่บ้านเลยเหรอ หนู
พี่ตูน
อยู่ไหนอะลูก
อยู่ข้างล่างสาวเพิ่งไปเอายามา
หนู หนูขึ้นมาหาพี่หน่อยเร็วดิด่วนเลย
โอเค
แกฉันเมายาแก้แพ้วะไม่ฉันเห็นจริงๆเมื่อกี้ อุ๊ยตกใจ
คันมากพี่
หนูพี่กลัวมาก
ผีหลอกเหรอ
เออ
อะไรอ่ะ
คือพี่กี้พี่กี้พี่พี่พี่ถ่ายอยู่แล้วมีเงา ข้างหน้า
เป็นแสงหรือเปล่า
เงาดำๆวิ่งผ่านหน้าพี่พี่ตกใจมาก
จริงเหรอ นี่ไงเราเป็นไม่หมด
แต่ผมก็กลัวผีค่ะ อยู่อยู่ตรงนี้นะ
เออไม่
กลัว หนูปิดผ้าม่านให้พี่หน่อยดิ กลัวจริงๆไม่เล่นนะเมื่อกี้อีดอกของจริงมาละ ไม่กล้าพูดเยอะเลยกลัวผีกลับมารออีก อ่ะทาทาไปฉันน่ากลัวมากเลยอะตอนเนี้ย เหมือนคนตาแข็ง แต่งวันนี้เดี๋ยวเล่าประวัติคร่าวๆหน่อย คือ Enchantress เนี่ยเป็นตัวละครของ ดี ซี ทุกคนแต่แต่ Marvel มันก็มีนะตัว Enchantress แต่ตัวที่ตูนแต่งเป็นของ ดี ซี ในในอะไรนะเรื่องอะไรนะ Suicide Squad เออ คือชีอ่ะเป็นมนุษย์ผู้หญิงปกติคนหนึ่งนางเป็นเหมือนนักวิจัยนักโบราณคดี แล้วนางก็ไปเจอเครื่องรางอันหนึ่ง ซึ่งเครื่องรางเนี้ยมันมีอยู่เป็นพันพันล้านปี เป็นเครื่องรางที่เรียกว่าแบบเป็นแม่มดสมัยก่อนเป็นแม่มดชั่วร้ายอะไรเงี้ยพอพูดคำว่า witch แม่มดก็จะเข้าสิงนาง กลายเป็น Enchantress นั่นเอง ซึ่งพลังก็คือมีมากมายหลากหลายมาก Enchantress เนี่ยเหมือนเป็นแม่มดที่รอบรู้ทุกอย่างในจักรวาล แกครอบคลุมปะ เป็นแม่มดที่อยู่มาเป็นล้านล้านปีแต่ว่ารู้ทุกอย่าง สามารถปรับสภาพอากาศได้ สามารถ teleport ได้ สามารถทำนู่นทำนี่ทำนี่ได้ มากกว่าแม่มดตัวอื่นๆ เป็นแบบพันพันเท่าคือความสามารถสูงมากอะ่ะ จนทำให้ Suicide Squad ภาคหนึ่งอะตัวร้ายก็คือ Enchantress ตัวนี้นั่นเอง คือตอนแรกอะ Enchantress ถูกแบบนำเสนอให้เป็นผู้ช่วย ใช่ปะล่ะในในภารกิจของ Suicide Squad แต่ก็กลายเป็นแบบชีเป็นเองอะชีเป็นตัวร้ายเอง แล้วตูนชอบมากคือมันเท่มาก ทั้ง costume ของคาร่าอะไรเงี้ย คาร่าโปมาก และ grunge มาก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 มีความแบบเต้นระบำลึกกึกกือดี เออประลงประหลาดว่าไป อ่ะ เดี๋ยวเราจะต้อง contour อะไรหน้าให้มันเละๆกว่านี้นิดนึง ประวัติคร่าวๆก็มีแค่นี้โดยประมาณค่ะทุกคน ใครที่รู้อะไรเยอะกว่านี้ก็พิมพ์มาได้ เพราะดิฉันรู้แค่นี้จากที่ดูในหนังนะคะ contour สีเทาค่ะของเหมือนเดิมอะไร Lunatic Cosmetic Lab แต่งไปแต่งมาฉันเหมือนอันนี้นะ Black Swan Natalie Portman ตัวว่าเราต้องใช้ที่หยดตาสีดำทำให้แบบหน้าเราเปื้อนๆหน่อย คือไม่ต้องใช้เยอะเอามาเป็นแต้มๆมาแก เพราะว่าอีตัวเนี้ยที่ตูนซื้อมาที่เคยรีวิวไปใช่ป่ะเดี๋ยวมันก็ stain ติดกับผิวไปแล้ว ไปเอง แกฉันดูเลอะมากเหมือน Enchantress ของจริงตอนนี้มาละ เลอะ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  มันผีเมย ลิปสติก อุ้ยเสร็จแล้วไวปะ มันไม่มีอะไรมากอะส่วนมากเดี๋ยวเรามา paint ตัวกันอีกที เพราะว่ามันจะยากตรง paint ตัว เขียนอักษรโบราณตรงนี้ก่อนสามแถว ด้วย liner ตัวใช้ liner ของ SHEIN นะคะ เขียนไปเรื่อยๆป่ะ เริ่ม มั่วๆแก สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมภาษาจีนอะไรเขียนๆไปเถอะ เอาไงล่ะ ตรงไหมล่ะ ไม่ตรงก็ไป retouch เอา โดยประมาณ contour จมูกหน่อยละกันเนาะเพื่อความสวยปัง ตูนว่า หน้ามันเปื้อนได้อีกตรงแบบแก้มคางอะไรเงี้ยตูนลง eye brush ไปใช่ปะแล้วเราเดี๋ยวแบบ ลงตัวฝุ่นไปเข้าไปอีก อัดอัด perfect เบื่อมากไม่มีใครเบื่อกว่าเดียลา เอาเล่นเองเดี๋ยวกลัวเองอีก เป็นอย่างนี้ตลอด เล่นเองกลัวเองอะไรเอง ลิปวันนี้นะคะ ตูจะใช้ Bone Idol นะคะ สี Angel ทางมาแบบนี้ โอเค หลังจากนั้นก็ใช้สีแดงค่ะข้างใน ตูใช้คาคารากาเฟล อันนี้ประมาณนี้แต่ถ้ามันดูสดใสไปใช่ปะเรา tap contour มาทาที่ปาก เออ ได้แล้วนะ Gorgeous girl ใส่ชุดเลยดีกว่า เพื่อจะได้ paint ตัวกันเริ่มแทนแทนแทนอุ้ยเซ็กซี่อ่ะ เหมือนคาร่าเดลวีเลยทุกคนคะ
หาไม่เหมือน
อะไร
เหมือนคนกินหมากับบ้านฉัน ถ้าหล่อนลองยืนแล้วมันมันอยู่อย่างเงี้ย มันเหมือนคนแบบ
ในหนังเป็นอย่างนี้จริงๆในหนังมันยืนอย่างเงี้ย
แถวบ้านฉันเหมือนคนที่แบบคนบ้าแล้วไปหากินหมาเน่าอ่ะ อันนี้คือเรื่องจริงขนาด
พูดแรง
ขนาดฉันพูดให้หล่อนฟังหล่อนยังขำเลย
พูดแรงไปเปล่า บอกคนบ้าไปหากินหมาเน่า
เพราะว่า
costume เบอร์นี้เลยเหรอ
คนกินหมาเน่าแถวบ้านฉันสมัยฉันเป็นเด็ก อย่างนี้เลย
ต้องแต่งตัวอย่างนี้เลยเหรอ จิตตลีลาอย่างนี้เลยเหรอ
เชื่อฉันสิ
มาพี่ฟ้าช่วย paint ช่วยหนู paint ตัวก่อน แล้วก็ทำให้ตัวหนูเลอะกว่านี้เหมือนไปคุกอะคุกดินอะสิบปีอะไม่ได้อาบน้ำอะ
ก็นั่นแหละคนกินหมาเน่า
หน้าท้องสามเหลี่ยมตรงนี้หนึ่ง
ตรงนี้หนึ่งหน้าท้องหนึ่งฉีดสะโพกอีกหนึ่งฉีดสะโพกให้ไม่ตรงอีกหนึ่ง
contour เอวเข้าอีกหนึ่งหัวไหล่หนึ่ง กระดอหนึ่ง อันนี้หมอยไม่ต้องวาด แกเป็นแม่มดอ่ะแกเป็นแม่มดฝึกหัด แต่วันนี้ฉันเป็นแม่มดกินหมา ลิปจะหมดเหรอ
หล่อนทาปากดำเป็น everyday look อะ มันก็หมดสิ
paint เสร็จแล้วเราเหลือทำให้แบบว่ามันเลอะๆเทอะๆพี่ฟ้ามา อีฟ้านะหยอดทีก็ทำหน้าขยงที
สภาพอะข้าแมวหน่อยเออให้มันดูแบบมีพุงมี
แก๊สมันเยอะแม่ข้างในมีแต่ลม เฮ้ย เหี้ยนี่ชอบดีบไปในขาหนีบกูอีดอก หยุด วันนี้ลงผิวสวยนะพร้อมประกวด แขนมาจะได้ใส่ผมใส่ไหล่อ่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามากลับมาตอน finish look นะคะ เหมือนมากเหมือนคนกินหมาเหมือนที่เปล่า ก็สวยนะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าให้มันเหมือนกว่านี้เราเซตสถานที่ไว้ละรอดูเริ่ม ไปถามคนในบ้านดีกว่าว่าเหมือนไหม พี่เอิร์กยังไม่เห็น หล่อนช่วยดูหน่อยดิ
เหมือนคาร่าเลยมันชื่ออะไรนะ เออเอ็นชัน
Enchantress แกฉันเหมือนปะ
เหมือนคนแบบ เลี้ยงวัวแล้วรถชนอ่ะ
อีฟ้าบอกฉันเหมือนอะไรปะเหมือนคนกินหมาคนบ้าที่ไปหาอะไรกินอะหาอะไรตายกิน
ไม่สวยนะ
หุยจริงปะ
พี่กะลีอึ้งเลยเหรอ เป็นน้ำหวาน เป็นน้ำหวาน
อะไร
ว่าได้อะ
ฉันเป็น Suicide Squad
อ่า
แม่มดจากโลก หนึ่งพัน ล้านปีก่อน
กูว่าเหมือนคนกินหมา กินหมาเน่าแถวบ้านกูมันเป็นอย่างนี้จริง
อยากกินน้ำสะอาดสะอาด
จ้า จ้า เดี๋ยวช่วยกันอาบน้ำนิดนึง
ทำไมฮะ
ก็ช่วยอาบน้ำหน่อย กูจะบอกให้นะอีกะทิ
ฮะ
ทำไมไม่ให้ทุกคนเป็นแม่มดบนโลกวะ
ทำไมอ่ะ
กูจะได้ดูธรรมดาที่สุดปกติแกจะได้ดู ชอบอ่ะอยากดูเป็นปกติอย่างคนอื่นเขาบ้าง
หล่อนฉันว่าหล่อนมาไทยฟรีก็ถูกแล้ว
เฮ้ย
อ่าอ่า อ่าไปเออ
โอ้ยน่ากลัวมาก เดี๋ยวที่ทำอะไรอ่ะ
สีดำไงพี่สาว
สิบเคาน์เตอร์เหรอ
มาอุ๊ย
ว้า
ในบ้านเรางงละ ขอบ้าเอาไม่ไหวแล้วค่ะ
แป๊บนึงนะ ในหนังมีกระถิ่นด้วยเหรอ
ใช่ฟิลแอมกับไอ้นี่หอยนางรม
กินหมาไปในกระ
เพลงยังไงนะ
อีฟ้า เพลงไม่อินเตอร์เลย
ใจบ่ฮักจักมันเฮ็ดหยัง
กะทิขอบคุณมากนะที่วันนี้แบบมาขอบ้าหาวมีหนูไม่หนูแบบช่วยได้เยอะเลยพี่โอ๊ย ฝาหยุดไม่ได้ถ่ายแล้ว อีฟ้าฝาหยุด จะบอกว่าลุคนี้สนุกมากค่ะทุกคนใครชอบลุคนี้กดไลค์กดแชร์นะคะเจอลุคดูลุคกันได้ใน Facebook ไอ จี นะคะวันนี้ไปละ โอ๊ยแล้วอีฟ้ามันเอากาวตาช้างอะ
ติดหัวเหรอ
ติดกับผิวกู จบแล้ว พอแค่นี้ พอ
I will get my drink on tonight. I'ma get it. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my my vibe. Take it to the